สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ใน สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เราจะมาศึกษากันถึงเรื่องพุทธประวัติค่ะนั่นก็คือประวัติของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ พระพุทธประวัติเนี่ยพระพุทธเจ้าก็คือ มีพระนามเดิมนะคะว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะและพระนางสิริมหามายานะคะเป็น กษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสนะคะประสูติเมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะหรือว่าวันวิสาขบูชานั่นเองณใต้ต้นสาละนะคะเมื่อพระชนมายุได้16พรรษาเนี่ยก็ได้ อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราพิมพานะคะมีพระโอรส นามว่าเจ้าชายลาหุนนะคะเมื่อ ครั้งหนึ่งเนี่ยได้ เสด็จ ประพาสนะคะ ไปในอุทยานไปเดินเล่นนั่นเองนะคะแต่ได้พบกับเทวทูตทั้ง4นั่นก็คือคนแก่คนเจ็บคนตาย แล้วก็สมณะนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์เนี่ยตัดสินใจออกผนวดเมื่อพระชนมายุได้29พรรษานะคะเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นแล้วก็ได้ตรัสรู้อริยสัจ4นะคะแล้วก็ประกาศพุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปเนี่ยเป็นเวลา45ปีนะคะแล้วเมื่อพระชนมายุได้80พรรษาเนี่ยก็ ดับขันธ์ปรินิพพานนะคะ ในช่วงของการปลงสังขารเนี่ยหลังจากที่ ตรัสรู้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ประกาศธรรมนะคะจนมาถึงก่อนดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยไปประทับอยู่ที่เมืองไผ่สาลีนะคะก็มีพระอานนท์เนี่ยเฝ้าดูคอยดูแลนะคะจนกระทั่งวันขึ้น15ค่ำเดือน3หรือวันมาฆบูชาเนี่ยก็มีพญามารนะคะมาทูลขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานพระองค์ก็เลยรับคำทูลนั้นขอนั้นแล้วก็บอกตรัสออกไปว่าอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ย พระองค์เนี่ยจะปรินิพพานนะคะแต่ก่อนที่จะปรินิพพานเนี่ยก็มีพระ สุภัทท ปริพาชกเนี่ยได้ยินว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยประชวรหนักแล้วก็ใกล้จะ ปรินิพพานแล้วก็เลยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะก็เลย เฝ้าพยายามที่จะมาขอ เข้าพบเพื่อสนทนาธรรมแต่มาขอพระอานนท์เนี่ยพระอานนท์ก็ไม่ให้เพราะว่าเกรงว่าจะไปเป็นการรบกวนพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ให้พระ สุภัททะเนี่ยก็พยายามมาถึง3ครั้งจนพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ยินก็เลยบอกว่า ให้นำสุภัททะเนี่ยเข้ามาสนทนาธรรมกับพระองค์จน พระสุภัททะเนี่ยเกิดความเลื่อมใสแล้วก็ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสแล้วก็ขออุปสมบทนะคะจึงเป็นที่มาให้ สุภัททะปริพาชกเนี่ย เป็นสาวปัจฉิมสาวกก็คือสาวกองค์สุดท้ายที่ได้รับการอุปสมบทก็คือได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ดับขันธ์ปรินิพพานนะคะที่ใต้ต้นสาละนะณโส ณ สาละวะ โนทยานนะคะเป็นของเจ้ามัลลกษัตริย์เมืองกุสินารานั่นเองในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะก่อนพุทธศักราช1ปีนะคะรวม อายุแล้วก็80พรรษานะคะ แต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะสวรรคตเนี่ยก็ได้ ตรัสโอวาทครั้งสุดท้ายหรือว่าปัจฉิมโอวาทให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะคะก็คือภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงบำเพ็ญประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทก็คือเตือนสตินั่นเองว่าสังขารเนี่ยมันมีวันดับสิ้นไปนะคะแต่ว่า ก็อยากให้บำเพ็ญประโยชน์ให้กับตนเองกับสังคมกับผู้อื่นนะคะโดยตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองนั่นคือปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้กล่าวเอาไว้ก่อนที่จะปรินิพพานไปนั่นเองหลังจากที่ ปรินิพพานแล้วเนี่ยก็พวกเจ้าเมือง เจ้ามัลลกษัตริย์แล้วก็เหล่าพุทธบูชา ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ได้นำดอกไม้แล้วก็ของหอมเนี่ยมาบูชาจนครบ7วันนะคะในวันที่8ก็มีการที่จะถวายเพลิงพระเพลิงนะคะในวันแรม8ค่ำเดือน6ก็คือวันอัฐมีบูชาซึ่งเพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่3มิถุนายนนั่นเองนะคะ แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่น่าประหลาดกว่านั้นค่ะในวันที่8เนี่ยเขาวันที่8หลังจากที่ บูชาศพมาแล้ววันที่8จะมีการเผานะคะพระสรีระเนี่ย ก็มีการจุดไฟเผาแต่ ไฟไม่ไหม้ค่ะเพราะว่าท่านเนี่ยอยากให้รอพระมหากัสสปะนะคะเพื่อที่จะมาถวายพอเมื่อ ไปทูลเชิญพระมหา กัสสปะเนี่ยมาถึงปุ๊บพระเพลิงเนี่ยก็ ลุกขึ้นมาเองเลยก็ มอดไหม้นะคะพระสรีระไปจนเหลือแต่พระบรมสารีริกธาตุนั่นก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเองทีนี้นะคะหลังจากที่มี เผาศพไปแล้วนะคะหรือว่าถวายพระเพลิงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เหลือแก่พระบรมสารีริกธาตุก็เกิดการแย่งชิงกันระหว่างเจ้ามัลลกษัตริย์นะคะแล้วก็ กษัตริย์เมืองอื่นก็อยากได้จนทำให้ โทนพราหมณ์เนี่ยซึ่งเป็น อาจารย์ของเหล่ากษัตริย์ต่างๆเนี่ยนะคะก็มาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเป็นตัวกลางให้ว่าควรจะแบ่งยังไงยังไงก็เลยได้พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบูชากันตามเมืองต่างๆนะคะก็ไม่ได้เกิดการรบราฆ่าฟันกันขึ้นมานะคะนั่นก็คือ ประวัติย่อๆนะคะตั้งแต่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานเลยนะคะทีนี้ในส่วนของใบงานนะคะคุณครูก็จะมีให้นักเรียนตอบคำถามเนาะในใบงานของครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ คำถามเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ ในใบความรู้แล้วก็ในคลิปที่คุณครูอธิบายให้ฟังเนี่ยแหละค่ะนะคะครูคิดว่านักเรียนป.6 ก็คงไม่ยากเกินไปนะคะแล้วในสัปดาห์วันที่14มิถุนายนนะคะครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เจอกับนักเรียนเนาะในห้องเรียนไม่ต้องมาเจอในแบบออนไลน์แบบนี้นะคะยังไงก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ